สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาเช้าหน่อยนะครับ เพื่อสรุปผลการเลือกตั้งอบจ.การเลือกตั้ง การเมืองท้องถิ่นครับ ก็บอกว่ามีทั้งคนผิดหวัง มีทั้งคนสมหวังครับ แต่ที่ผิดหวังมากหน่อยก็น่าจะเป็นพรรค ประชาชน พรรคประชาชนเองเนี่ยธนาธรมาให้สัมภาษณ์ ในการประเมินผลกับธนาธรบอกว่า เราไม่สามารถที่จะชี้แจง นโยบาย ที่ทางพรรค ที่ทางทีมงาน นะฮะ ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจเขาบอกงั้นนะ แต่ผมมองอย่างนี้นะ ผมมองกลับกันครับธนาธรเองเนี่ยครับมีโอกาสไปออกทีวี นะครับ ซึ่งพรรคอื่นไม่มีโอกาสไปออกทีวีครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับ นักวิชาการต่างๆที่เชียร์กันสะบั้นหันแหลก เชียร์พรรค ประชาชนเนี่ย แบบว่าหลับหูหลับตาเชียร์ก็มี นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง อย่างธนาธรเองเนี่ย ออกมาเชียร์ ฟันธง นี่ก็เละตุ้มเป๊ะจริงๆครับต้องบอกเละตุ้มเป๊ะจริงๆครับ ออกมาวิจารณ์เมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเมื่อนั้นครับ แทงฝั่งตรงข้ามได้เลยครับ นั่นหมายความว่า ไอ้นักวิชาการที่มาออกตามสื่อทีวีต่างๆนี่ครับ ทุ่มเททั้งกาย ทุ่มเททั้งใจครับเชียร์พรรคประชาชน นะฮะ ชอบ เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับ ถึงจะวิพากษ์วิจารณ์พรรคอื่นครับต้องกลับมาบอกว่านี่คือ พรรคที่มาแรงที่สุดครับ สุดท้ายครับ ปิ๊บไม่พอที่ตลาดนะปิ๊บขนมปังปิ๊บ หน่อไม้อัดครับ ไม่พอที่จะมา คุมหัว ต้องบอกไม่พอที่จะมาคุมหัว คือนักวิชาการพวกนี้ครับ ที่เร่งเร้าที่การ สนับสนุนนี่ครับ ต้องเอาคอเป็นประกันเอาหัวเป็นประกันแบบนี้ครับ ก็เลยถึงจุดจบแล้วครับ ว่าพรรคประชาชนเองนี่ครับมาที่หนึ่งจริงๆครับ เนี่ย ที่หวังไว้ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตนครนายกระยอง เนี่ย แม้กระทั่งภาคใต้หลายๆสถานที่ บอกว่าน่าจะคนนั้นมาคนนี้มา แต่ปรากฏว่าครับ ผิดหวัง นะครับ ส่วนพรรคเพื่อไทยเองครับ ถ้าไม่ได้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ก็คงจะลำบากครับ เพราะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยครับ อย่างเชียงใหม่ก็ไปแก้มาครับเชียงรายไป2 ครั้งครับ คะแนนได้เท่านั้นครับต้องบอกเท่านั้นครับ ไม่ใช่ว่าคนไปหาเสียงอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ ไม่มีฝีมือนะครับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรไป2 ครั้ง2 ครานะครับ ที่เชียงราย รู้ว่าสภาพรู้ว่า กระแสเป็นยังไงครับเขามีข้อมูล นะ เขาก็เลยไปย้ำอีกทีหนึ่งครับ ก็คือเป็นการฟื้นนะครับ แต่ว่า มันมีอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มอีแอบ ไม่กล้าส่งในนามพรรค ก็อยู่เบื้องหลังครับ และกระสุนเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะต้องบอกกระสุนนี่เยอะแยะไปหมด คือ อย่างเชียงใหม่ก็ไม่แปลกแล้วครับคะแนนไม่ว่าจะเป็นของ ประชาชนไม่ว่าจะเป็นของ พรรคเพื่อไทยเองครับมันคะแนนกลุ่มเดียวกัน ถ้าปะทะกันที่ไหนครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นถ้า3พรรคปะทะกันเมื่อไหร่ครับคนกลางเอาไปกินหมดครับ นะคะแนนก็ยังหนาแน่นนะอยู่ที่ว่าการสวิงในการเลือกตั้ง นะสภาใหญ่ ว่าจะสวิงไปด้านไหนครับ คือคนบริโภคพรรคอ่ะต้องใช้คำว่าคนบริโภคพรรคครับ FC พรรค นะ ของ พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย มัน FC กลุ่มเดียวกันครับ ที่แยก มันก็ยังเป็นมวลชนที่เขาเรียกว่ามวลชนที่เยอะที่สุดแหละ นะฮะ นี่คือประเด็นหนึ่งครับที่เอามาวิพากษ์วิจารณ์กัน ก็ต้องไปทำการบ้านแล้วครับธนาธรบอกว่า ไม่สามารถอธิบายแต่คุณมีโอกาสมากกว่าใคร พรรคประชาชนเนี่ย คือถ้าใครไปนั่งทอล์กที่ไหนครับ กลุ่มนักวิชาการต่างๆนะครับไปนั่งทอล์กที่ไหน ทีวีช่องอะไรครับ ต้องมีพรรคประชาชนเข้ามาสอดแทรกแน่นอนครับ นี่ นั่นหมายความว่าโอกาสมีแต่คุณไม่เล่น คุณเล่นที่มันสเปะสปะครับคนหาเสียงจริงๆครับ แม่ ไม่อยากบอกแล้วครับ อย่าง ครูใหญ่อย่างนี้ ซึ่งเป็นทีมหาเสียงชุดใหญ่อย่างนี้ครับ คือพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาไม่ได้สนใจตลกขึ้นเวทีหรอกครับ ถ้าเขาไปฟังการเมืองก็คือการเมือง นะต้องเข้าใจเขาด้วย ไม่ใช่พูดที่เล่นที่จริงผมบอกหลายทีเลยนะ พรรคประชาชนเองนี่ครับไม่รู้จะฟังไม่ฟังไม่รู้นะ ถ้าอยากชนะก็ต้องเปลี่ยนใครครับ เปลี่ยนทีมหาเสียง เพราะว่า ต้องมาประมวลผลนะครับว่า ทีมหาเสียงทีมนี้ครับ ไม่ได้เรื่อง ต้องบอกไม่ได้เรื่องไม่มีผลงานเลยครับ เนี่ย ส่งกันมาเนี่ย สู้กันมาหลายจังหวัดครับ สู้กันมาหลายพื้นที่ครับ ส่วนที่คนรู้ก็คือ เรื่องของเทคโนโลยีระบบโซเชียลเท่านั้นครับที่คนรู้จักพรรคประชาชน นะครับ แต่เอาจริงๆแล้วครับ ที่บอกว่า ปี 70นี่ครับมีการเลือกตั้งใหญ่นี่ครับ พรรคประชาชนจะแลนสไลด์ จะได้ถึง300กว่า200กว่าจะตั้งรัฐบาลคนเดียวเนี่ยยากครับ ต้องบอกว่ายาก เพราะอะไรครับ เพราะว่ากระแสตอนนี้ครับ หลายคนไปเชื่อเขาโพลนะครับ บอกว่าโพลเนี่ยเขานำนะครับคุณก็ นะ หอบโพลเนี่ย เอาไปนอนกอดก็แล้วกันไปภูมิใจในเรื่องนั้นก็แล้วกันครับแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง นะความเป็นจริงเนี่ย ที่ออกมาแล้วครับ47จังหวัดครับ โดยภาพรวมนะครับ พรรคประชาชนได้1เสียง ได้1ครับ ได้ที่1จริงๆได้ที่1นะ นั่นหมายความว่าล้มเหลวครับ ไม่ประสบความสำเร็จ ที่บอกว่าโอ้ยตัวเองเนี่ย เสียงมาดีครับ ไม่ต้องซื้อเสียงไม่เป็นไรครับไม่ต้องลงหาพี่น้องประชาชนก็ได้ ไปมองตาอย่างเดียวนี่พี่น้องประชาชนก็เลือกแล้วครับ มันจะได้ตอกย้ำแล้วครับว่า อุดมการณ์ของพวกคุณแนวคิดของพวกคุณเนี่ยมันผิดพลาด ส่วนพรรคเพื่อไทยเองครับ กำลังจะฟื้น กำลังจะกลับมานะครับอย่าลืมว่า เหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็น สถานที่ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเชียงราย นะ หรือพื้นที่ต่างๆอย่างโคราชอย่างเงี้ยก็กลับมาได้นะครับเชียงใหม่ก็กลับมาได้นั่นคือผลงานของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ ผลงานเขากำลังจะกระเตื้องขึ้นอย่าลืมว่ากระแสของพรรค เพื่อไทยเนี่ยครับโดนตีมาตลอด นะ ตั้งแต่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้ามาครับก่อนนั้นก็ยังโดนนะฮะ ไม่มีโอกาสที่จะงูหัวขึ้นได้เลยครับมาช่วงนี้แหละครับ ซึ่งกระแสของการ ลงพื้นที่ของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นะ ก็มีกระแสคนติดตามขึ้นนะพี่น้องประชาชนรับรู้เรื่องต่างๆมากขึ้นครับ ส่วน การจะเดินต่อได้หรือไม่ได้ครับกระแสจะมาหรือไม่มาครับก็ฝากฝังละสสนะที่มีตำแหน่งต่างแห่งหนต่างๆครับอยู่ตามจังหวัดต่างๆครับลงหาพี่น้องประชาชน นะครับกลับมาอีกทีหนึ่งครับให้เข้าถึงพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนเขารู้ครับ นะไม่มีไปใครบังคับเขาได้หรอกครับ นะถึงจะรับเงินรับทองก็ ต่างๆนานาก็แล้วแต่ครับ พี่น้องประชาชนเขามี สิทธิ์ ตัดสินใจได้ครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าสสในพรรค นะพรรคไหนก็แล้วแต่ครับ จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้ขนาดไหน จะไปเคาะประตูบ้านไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน ที่เขาเดือดร้อน นะไปพูดไปจา นะแก้ไขปัญหาให้เขาได้ขนาดไหนครับ พรรคเพื่อไทยเองครับก็มีโอกาสครับถ้านโยบายต่างๆที่วางไว้ นะ2 ปีที่เหลือนี่ครับถ้าประสบความสำเร็จ ก็คิดว่า กระแสจะกลับมานะครับ ส่วนพรรค ประชาชนเองนะ คอนเซ็ปต์ที่บอกว่า จะเอา เทคโนโลยีเป็นใหญ่โซเชียลเป็นใหญ่นะครับ มันต้องกลับมาคิดแล้วครับ กลับมาคิดซะก่อนว่า สิ่งที่ทำมาอยู่ตอนนี้ครับตั้งแต่เลือกตั้งใหญ่มาเนี่ย นะ ทำไมมันดิ่งลงไม่ได้ดิ่งขึ้นนะครับมันดิ่งลง นะตอนนี้ ไม่ใช่ล่วงลงมาพื้นดินเท่านั้นครับลงไปบาดาลแล้วครับนะเพราะว่า ต้องตรวจสอบแล้วครับว่าทำไมตก ทำไมกระแสไม่มาครับหนึ่งแล้วครับที่ผมมองเห็นอยู่แล้วเนี่ย นะ คุณหยิบประเด็นที่มันค้าน กับความต้องการของพี่น้องประชาชน เอามาเล่นในสภาผู้แทนราษฎร มันก็เลยสานต่อไม่ได้ครับ อย่าลืมว่า คุณเล่นในสภาภาพรวมเนี่ยครับ มันกระจายไปหาพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องประชาชนเขาอดอยาก เขาอยากได้ สิ่งที่รัฐบาลมอบให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนต่างๆเงิน ที่เขาสนับสนุนไปครับ แต่คุณไปขัดขวางเขาเนี่ยประเด็นเนี่ยแบบนี้นะ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนไม่เลือกคุณไม่เอาคุณครับ แต่ถ้าคุณแน่จริงคุณก็บอกมา บอกว่าเราไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่เขามีนโยบายที่ไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหรือการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร พี่น้องรากหญ้าครับ ผมเคยพูดหลายทีแล้ว นะครับไม่ว่าก่อนการเลือกตั้ง บอกคุณแน่จริงครับประกาศมาเลยนะครับ คุณจะแก้ไขมาตรา112คุณก็แน่ผมก็บอกว่าผมไม่ใช่ว่าคุณ บอกว่าคุณไม่แน่นะแต่ผมมองดูแล้วว่ายังไงคุณก็โดนต้องโดนครับ นะคุณประกาศคุณไม่ยอมลดลาวาศอกในการที่จะแก้ไขมาตรา112ครับ สุดท้ายเป็นไงครับ คุณก็โดน นะ ไปดูได้เลยครับเทปเก่าๆผมบอกเลยครับก่อนเลือกตั้งผมก็บอก นะ เห็นไหมล่ะ การไม่ฟังเสียงพี่น้องประชาชนเลยเนี่ยครับ คุณคิดว่าคุณแน่คิดว่าคุณดีนะคิดว่าคุณเด่น หลายคนบอกว่าทำไมหนุ่มเสรภูมิต้องมาฟาดฟัน กับพรรคประชาชนอย่างเดียวครับ คือมันเป็นกระแสเดียวกันครับคุณอ้างเป็น ประชาธิปไตยนะครับ คุณอ้างบอกว่าคุณสู้มาด้วยอุดมการณ์ นะ คุณบอกคุณสู้มาตลอด พอถึงเวลาแล้วครับ คุณมีอำนาจคุณไม่พูดถึงเขาเลย นะครับ ไม่ว่าเป็นเขาเรียกว่าสะพานบุญ สะพานคุณที่ได้ประโยชน์นะครับ สะพานบุญ อย่างเด็กๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กชู3นิ้วเด็กที่ออกมานะครับเด็กทะลุแก๊สต่างๆนี่ครับที่ออกมาเนี่ย ที่เขาติดคุกอยู่ นะพอเขาติดคุกคุณก็โยนบาปให้กับพรรคอื่น นะครับ ปรากฏว่าหลังๆคุณไม่ถามถึงเขาเลย ไม่พูดถึงเขาเลยครับ นั่นหมายความว่าไงครับ สะพานบุญคุณแท้ๆครับคุณยังไม่มีรู้จักบุญคุณเขาเลยครับ นะหลายคนต้อง ออกนอกประเทศหลายคนไปอยู่นอกประเทศครับ คุณเคยพูดเขาถึงเขาไหมล่ะครับ ไม่เคยพูดถึงเขาครับ แต่มองเป้าของการที่จะแก้ไขแต่ละครั้งแต่ละคราครับคุณมองเป้าว่า คนที่อยู่ในบริวารของคุณในพรรคของคุณนี่ครับ โดนปัญหาเรื่องนี้ คุณก็เลยอยากแก้ไขครับ คุณไม่ได้คิดถึงมวลชนที่สู้มาเพื่อคุณหรอก นะครับ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่กระแสต่างๆที่เขาถอยมาครับที่เขาบอกว่าแดงคายส้มแดงกินส้ม นะฮะ ตอนนี้ มันถึงเกิดขึ้น ก็ฝากไว้นะครับว่า มันเกิดขึ้นยังไงครับ มันก็ต้องเป็นการบ้านนะ เรามามองครับ พรรคอีแอบอย่างพรรคภูมิใจไทย นะครับ ที่ไม่กล้าส่งในนามพรรคครับ ก็ไปอีแอบสนับสนุนคนนั้นคนนี้นะครับ หลังๆก็ไปจับมือกับนะฮะ กลุ่มที่ไม่มีบ้านอยู่ครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ อดีตสสจรจัดครับ ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีพรรคอยู่ นะออกมาเห่าหอนอยู่ข้างนอก วิพากษ์วิจารณ์เขานะฮะชี้หน้าเขา บอกว่าอยากได้การเมืองสะอาดอยากได้การเมืองสีขาวนะฮะพวกจรจัดพวกนี้ครับ ก็ออกมาพูด เคยวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโอ้ยตรงนั้นก็น่ากลัวครับ ตรงนี้ก็น่ากลัว ผสมกับนักวิชาเกิน ไม่ใช่นักวิชาการนะครับนักวิชาเกินวิเคราะห์การเมือง นะฟันธง ตรงนั้นก็จะได้ตรงนี้ก็จะได้ครับน่ากลัวมาก นะเอาคอเป็นประกันเอาปิ๊บครอบหัวเอาปิ๊บคุมหัวครับ สุดท้ายครับ ได้สมดังใจ นะครับ วิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่เคยถูกเลยครับยุยงส่งเสริมกันต่อนะครับหลายคนนะครับ ผมเคยพูดหลายคลิป ว่า นักวิชาการนี่ครับ ที่สนับสนุน พรรคการเมืองที่สส ที่ อุดมการณ์ของพรรค มีการไป แตะต้อง กับสถาบัน นะครับซึ่งแต่ก่อนนี้ครับมันมีการเขียนนะครับคนเสื้อแดงไปต่อสู้ที่ สนามหลวงไปต่อสู้ที่ราชดำเนิน นะครับ ก่อนที่จะมีการรัฐประหารครับ มีการเขียนผังล้มเจ้า นะครับสุดท้าย ผังล้มเจ้าก็เป็น ผังที่โกหกนะครับที่จริงแล้วครับ เราก็โดนมาตลอด นักวิชาการพวกนี้ครับ ออกทีวีด่าว่าคนเสื้อแดง นะด่าว่าคนที่มีอุดมการณ์ออกไปสู้เรียกร้องระบอบประชาธิปไตยครับ นะ อยู่คนละทางอยู่คนละเส้นทางเลยครับอยู่คนละมุม นะอยู่คนละฟาก แต่มา หลังๆนี่ครับพวกนักวิชาการ นะ หรือแม้กระทั่ง กลุ่ม นักข่าวอาวุโสต่างๆครับ ออกมาสนับสนุนพวกเด็กๆพวกนี้ครับ เด็กทะลุแก๊ส นะทะลุวัง พวกนี้ นักวิชาการพวกนี้ครับหมายความว่า กระแสอยู่ตรงไหน นะ มันก็ไปตรงนั้นครับ สื่อหลายสำนักครับ ออกมาเชียร์ นะ สื่อหลายสำนักออกมาพูดมาจามาให้ท้าย พอเด็กติดคุกพอเด็ก นะก้าวล้ำไปแล้วครับ ถึงขนาดออกนอกประเทศ ไม่มีหน้าไหนครับ ไม่มีหมาตัวไหนออกมารับแทนเด็กเลยครับ ออกมาสานต่อเด็กเลยนั่นหมายความว่ามันหวังแค่จะเอาประโยชน์อย่างเดียวครับ ที่ไปสนับสนุนเด็ก ที่ไปให้ท้ายเด็กนะครับอาศัยว่า เวลาเด็กมันมีกำลังสูง ได้คะแนนเสียงเยอะๆครับตัวเองจะพลอยฟ้าไฟฝนครับ ได้เข้าไปเกาะกินกับเขาบ้างนะครับ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่พวกนี้สนับสนุนครับ มันไม่ได้มองว่าอุดมการณ์ของเด็กเป็นยังไงนะ แต่ว่ามันอยากได้ ในสิ่งที่เด็กทำครับประโยชน์นี้ครับ ประโยชน์ที่เด็กทำ นะ ถึงการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีต่างๆเผื่อมันเล็ดลอดมาถึงเราบ้างครับ ยุเด็กให้เหยียบหนาม ยุเด็กให้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆยุเด็กให้ติดคุกครับเพื่อผลประโยชน์ตัวเองที่จะได้มาซึ่งอนาคตข้างหน้า นะ ตรงนี้ต่างหาก เพราะผมเองครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยไปผมก็เคยไปครับ ผมนั่งพูดกับหลายคนครับ ไอ้นักวิชาการพวกนี้ครับ มันไม่ได้หวังอะไรนะครับมันหวังผลประโยชน์จากพวกนี้ มันชัดเจนเหลือเกินครับ หลังๆเนี่ย ส้มมีปัญหาครับ มันก็ค่อยๆถอยออกมาค่อยๆถอยออกมาครับ นะ มันก็จะดันใครครับตอนนี้ ดันอีแอบไง พวกนี้ครับ เห็นไหมตอนแรกๆไม่ว่าจะเป็นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเทพไทยเสนพงษ์หรือกลุ่มพวกนี้ครับ เชียร์เด็ก แต่หลังๆครับ มันก็มองครับหนึ่งพรรคเด็กไม่มีเงินครับมีเงินก็ไม่จ่าย คือพวกนี้ มันเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นครับมันดีแต่ปากเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรครับ ใครที่มีกำลังเงิน ที่จะอุดหนุนที่จะหนุนมันได้ครับ มันจะเข้าตรงช่องนั้นครับทั้งที่รู้ว่า สิ่งที่มันกำลังไปคั่วอยู่ตอนนี้ครับสิ่งที่มันไปผสมพันธุ์กับเขาอยู่ตอนนี้ครับ มันสกปรก นั่นมันไม่ใช่ว่า นักการเมืองสีขาวครับใครเขารู้ครับ เด็กที่ เพิ่งวางขวดนมก็รู้ว่าอีแอบพวกนี้ครับใช้เงิน นะ ใช้เงินใช้ทองในการ นะได้มา ซึ่งสส นะได้มาซึ่งงูเห่า แต่ไอ้พวกบอกว่านักการเมืองที่บริสุทธิ์ไม่เคยซื้อเสียงนะครับ ตัวเองเนี่ยดีขาวสะอาดครับ มาด้วยอุดมการณ์ขายอุดมการณ์เข้ามานี่ครับ สุดท้ายก็ไปเกือกกลัวเขาครับ เห็นไหมนะ ที่ผ่านมาพี่น้องเห็นได้ชัดหรือยังว่าพวกนี้ครับ รู้ว่าขี้ก็กิน ต้องบอกว่ารู้ว่าขี้ก็กินนะครับ เพราะอะไรครับ เพื่อให้มันอยู่ได้ไง ชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับนะต้องบอกว่าเป็นอดีตสสจรจัดนะต้องหาบ้านอยู่นะต้องหาที่พักกับ ก็ฝากไว้กับ สรุปวันนี้นะครับพรรคการเมืองที่ผิดพลาด ก็ต้องทำการบ้านครับ ได้น้อยหรือได้มากเลยครับ มันยังตัดสินกันไม่ได้แล้วครับ แต่ถ้าไม่แก้ไขอะไรเลยครับ ผมบอกว่าช่องของผมเนี่ยนะผมสามารถพูดได้ครับ ผมไม่ได้รับเงินใครนะครับ ผมเป็นตัวของตัวเองครับ สามารถพูดได้ครับก็ฝากไว้แล้วครับ รักถึงตักเตือนครับ ไอ้ส่วนที่ไม่เอาเนี่ยผมก็คือไม่เอาเลยครับนะไม่ต้องมาพูดถึงเลยครับ สิ่งที่บอกว่าสกปรกสิ่งที่บอกว่านะรับไม่ได้ก็คือรับไม่ได้ครับ ถ้าผมเป็นคนแบบคนอื่นนะผมบอกเลยฮะผมรวยไปแล้ว แต่นี่ฮะผมสู้ด้วยอุดมการณ์ผมไม่เคยไปไหนครับ รักใครรักจริงครับนะรักพรรคไหนก็คือพรรคนั้นครับ ไม่เคยเอ็นเอียงไปไหนครับ ผมเชื่อว่าพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยนี่ครับนะสามารถช่วยเหลือพี่น้องได้ครับ เขาเอาพี่น้องคนรากหญ้าเป็นหลักครับ เขาไม่ได้เอานักธุรกิจต่างๆเป็นหลักครับ เขาจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนะครับ มีรายได้ ขายสินค้าให้มีราคานะครับ มันก็เป็นลูปหมุนเวียนอยู่ดีครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรขายสินค้าได้ราคา พืชผลการเกษตรมีราคาครับ เขาก็มีเงินที่จะไปซื้อของตามร้านค้าต่างๆครับ มันก็หมุนเข้าในระบบของการลงทุนเหมือนเดิมครับนะฮะเพราะว่าโรงงานใหญ่ๆ ถ้าขายของไม่ได้ พี่น้องเกษตรกรหรือพี่น้องชาวรากหญ้าไม่มีเงินซื้อครับ คุณจะไปขายกับใครครับ มองภาพดูครับ 70% ครับ เกษตรกรคนรากหญ้าครับ ถ้า 70% มันจนซะแล้วครับ และ 30% จะมาเกื้อหนุนเศรษฐกิจบ้านเมืองได้ยังไงครับ ตรงนี้ครับ ผมไม่ได้เก่งบัญชีหรอกครับ แต่มันเป็นเรื่องจริงครับ รัฐบาลอื่นนะมองเป้าหลักเลยครับ คืออุตสาหกรรมโรงงานนักธุรกิจครับ ที่จริงแล้วครับ มันต้องเอามวลรวมเอาประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมาคำนวณแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจครับ มันถึงจะดีขึ้นครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการสรุปนะครับ ว่า พรรคประชาชนล้มเหลว นะในการเลือกอบจ.ครั้งนี้ ทั่วประเทศครับ พรรคเพื่อไทยก็ยังทรงอยู่ครับ แต่อีแอบน่าจะดีหน่อยครับ แต่ก็วัดผลทางการเมืองนะครับ การเลือกตั้งใหญ่ไม่ได้ครับ เพราะว่ายังมีโอกาสที่จะสลับไปสลับมากันอยู่ ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ